โอ้ หอมจนนั่นเลย ต้นดอกข้าวหลามดง ที่ตอนนั้นมาถ่ายกำลังตุมๆอยู่ วันนี้มาเนี่ยบานบานหมดเลย หอมเนี่ยหอมฟุ้งเลยครับ ดอก ปลูกต้นนี้ไม่ผิดหวัง อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว ปลูกก็ประมาณ 3 ปี นี่คือว่าดอกหอม ดอกเยอะ เยอะมากๆ ทรงพุ่มก็สวย ออกดอกยันโคน